วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถ Bigbike สหกรณ์นะครับ จริงๆรถ Bigbike สหกรณ์เนี่ย ไม่สิ เราต้องใช้คำว่าจริง ๆ แล้วรถสหกรณ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่รถจักรยานยนต์ ในรถยนต์มันก็มีรถสหกรณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คือพวกรถที่มันใช้เครื่องยนต์เดียวกัน พวกเครื่อง J หนึ่ง เจ สอง เจ อย่างเงี้ยโตโยต้ามันเอาไปใช้กับหลายยี่ห้อมากนะครับ บวกกับ อะไรอะเครื่อง เอส อาร์ อย่างเงี้ย เอส อาร์ ยี่สิบ เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบ นิสสันก็ใช้หลายหลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อมาก คราวนี้คำนิยามของผมก็คือรถสหกรณ์เนี่ย มันคือรถที่ ใช้แพลตฟอร์มรถร่วมกันคำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า อะไรจะต้องใช้ด้วยกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าเครื่องยนต์อาจจะมีความใกล้เคียงกันมาก ตัวเฟรม ตัวถังรถอาจจะมีความใกล้เคียงกันมาก เรื่องของระยะฐานล้อ swing arm รูปลักษณ์ใกล้เคียงกัน แต่อาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันมีความแตกต่างกันออกไป รถสหกรณ์ก็คือ รถที่มันมีความใกล้เคียงกันในหลาย ๆ มิติ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เฟรมนะครับ ระบบไฟฟ้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ คราวนี้เราจะมาเริ่มกันที่ยี่ห้ออะไรดีอ่าฮอนด้าคาวายามาฮ่าเอาเท่านี้เราจะคุยกันแค่ สาม ยี่ห้อนี้ เพราะว่า สาม ยี่ห้อนี้มันเห็นในตลาดชัด เรามาเริ่มจากคาวาซากิกันก่อนดีกว่า คาวาซากิเนี่ยเป็นรถที่ขายน้อยในตลาด เดี๋ยวเรามาเริ่มกับคาวาซากิก่อนนะครับ เนื่องจากว่ารถคาวาซากิเป็นรถที่ ช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้แล้ว เออ แล้วก็เราจะมาเริ่มพูดจากรุ่นเก่าๆ ก็อย่างในในรูปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคาวาซากิ อี อาร์ หก เอ็น นะครับ อ่ะ ใช้คำว่าเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นเลยดีกว่า ถือว่าเป็นรถที่ขายดี มากๆณตอนนั้น เพราะว่า น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของวงการบิ๊กไบค์ในไทยเลยจริงๆ ที่เป็นทะเบียนแท้นะครับ เออ เป็นคาวาซากิน่าจะเป็นยุคแรกๆ อี อาร์ หก เอ็น นะครับ ก็เป็นรถเครื่องยนต์สองสูบ เป็นลูกสูบ parallel คือคู่กัน ซี ซี อยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบเก้า ซี ซี หรือว่า หกร้อยห้าสิบ ทำไมถึงเป็นรถสหกรณ์ได้ มา เรามาดูรุ่นต่อมาที่อยู่ในซีรีส์เดียวกัน คาวาซากิ อะไรวะ นินจา หกห้าสิบ สองพันสิบเจ็ด ปะ ไม่ดิ สิบสี่ ประมาณนั้น ก็คือตัวนี้ อ่า ตัวเขียวๆ ใช่ไหม เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยนะครับ ถ้าสังเกต โอ้โห มึงใหญ่ให้กูได้เท่านี้เหรอ อี อาร์ หก เอ็น นะครับ อ่า จะเห็นว่าถ้าสังเกต โอ้โห มึงอันเดียวกันเลย มึงเหมือนกันหมดเลย สิ่งที่มันเหมือนกันเหมือนอะไรบ้างนะ เครื่องยนต์เหมือนกันแน่ๆ ตัวเดียวกัน เผลอๆยกใส่กันได้เลยด้วยซ้ำ ใครใครเป็นช่างคาวา มีข้อมูลก็แชร์กันได้ โช้ค ดูโช้ค โช้คหลัง จะเห็นว่าก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะ อ่ะ อันนี้จะเป็นประมาณ น่องขวาคนขี่คนขับนะครับ เห็นไหม นินจาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกัน อี อาร์ หก เอ็น ก็จะเป็นรถ naked นะครับ รถ naked ก็คือ ไม่มีชุดสีด้านหน้า ไม่มีชิวหน้า มันก็จะเขาเรียกโต้ลมนิดนึงนะ ก็จะเอาไว้เน้นขี่ใช้งานในเมือง ต่อมาก็จะเป็น Ninja หกห้าสิบ เบาะแม่งก็เบาะเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็จะมีชุดสีด้านหน้า มีชุดชิวหน้าเพื่อตัดลมนิดนึง แต่ว่าท่านั่งก็ยังเป็น sport touring อยู่ ก็คือยังไม่ได้แบบสปอร์ตจ๋าหมอบๆ อีกรุ่นหนึ่งนะสมัยนั้นก็คือ Kawasaki Versys หกห้าสิบ สองศูนย์หนึ่งสี่ แล้วกัน อ่า ต้องเป็นหน้านี้ตัวนี้เลย โอ้โห ชัดเหมือนกัน แต่ว่าเปลท้ายชุดเฟรมของ Versys อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย ชุดโช้คหน้าอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย แต่เครื่องยนต์ก็มีความแตกต่างใกล้เคียงกัน แต่ว่ามันใกล้เคียงกันพื้นฐานเนี่ย หกร้อยห้าสิบ ซีซี เหมือนกัน ลูกสูบขนาดเท่ากันระยะชักเท่ากัน แต่ที่ได้ข้อมูลมานะ ไม่ไม่ไม่แน่ชัด รู้สึกว่าองศา cam จะไม่เท่ากัน ชุดฝาจะไม่เหมือนกัน mapping อี ซี ยู การจูนน้ำมัน การจ่ายน้ำมันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นรถ touring Versys จะแรงกว่าชาวบ้านเขา ถ้าเทียบกันเนี่ยสามรุ่นนี้ อี อาร์ Ninja หกห้าสิบ จะแรงพอๆกัน แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าการตัดลมเนาะ หกห้าสิบ อาจจะไป top speed ได้ไกลกว่า แต่พอเป็น Versys Versys แรงกว่าอีก อันนี้จะเป็นรถสหกรณ์ตัวแรกในไทยดีกว่า ที่เป็นบิ๊กไบค์สหกรณ์ตัวแรกในไทย อ่ะคำถามนี่เห็นไหมมันมันมันแปลงหน้ากันได้ มันแปลงได้ จะเรียกเห็นไหม อี อาร์ กับ Ninja เนี่ยแทบจะแปลงกันได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าขยับมาเป็น Versys เนี่ย swing arm หลังก็จะไม่เหมือนแล้ว เฟรมด้านหลังก็น่าจะไม่เหมือน ตรงกลางเฟรมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า แต่ใช้คำว่าใกล้เคียงกันแล้วกัน นี่คือรุ่นที่หนึ่งคาวาซากิเราผ่านไปแล้ว ต่อไปเอาอะไรดี Honda ดีกว่ามา Honda เนี่ย โอ้โห Honda นี่เยอะจัด Honda เอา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 ยี่ห้อละรุ่น ต่อมานะครับของค่าย Honda กันบ้าง ก็ผมยกตัวอย่างเป็น Honda ซี บี ห้าร้อย เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ละกัน ก็ใช้เครื่องยนต์สองสูบ Parallel Twin เหมือนกันนะครับ ซี ซี อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้บอก ซี ซี ด้วย ประมาณใกล้ๆ ห้าร้อย อ่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซี ซี จะบอกว่า Honda ทำได้น่าเกลียดไหมเหรอ จะเรียกว่าน่าเกลียดได้ไหมอะแทบจะยกวางเลยอะคือถ้าสังเกตดูนะ มันเหมือนกันหมดเลยอะจะเป็น ซี บี ห้าร้อย เอฟ ปี สิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอฟ ปี สิบเจ็ด นะครับ swing arm เครื่องยนต์ ชุดโช้คหน้านะครับสองรุ่นนี้เนี่ยเผลอๆเท่ากันด้วย ผมไม่แน่ใจว่าระยะโช้คเท่ากันหรือเปล่า หมายความว่ารถสหกรณ์ข้อดีคืออะไหล่หาง่าย แล้วก็การที่เราจะแปลงจากจาก ซี บี เป็น ซี บี อาร์ เนี่ยมันก็แปลงกันง่าย ก็อาจจะเปลี่ยนแค่ชุดสีนิดหน่อย ต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้จะมีเริ่มมีความต่างเล็กน้อย จะเป็น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็จะเป็น touring เท่าที่รู้มานะครับ คาดว่าโช้คหน้าจะยาวกว่าชาวบ้านนิดนึง เออลากยาวอย่างปัจจุบัน คือเครื่องบล็อกนี้ เครื่องของซีรีส์ห้าร้อยนะ จากที่ผม remap และปั่น dyno มานะ ถ้าเป็นซีรีส์ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ขึ้นมา เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ปี ยี่สิบสี่ป่ะ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ซี บี ห้าร้อย Hornet ขึ้นมา พวกเนี้ยเวลา remap แล้วแรงม้าเพิ่มเยอะ ผมว่าข้างในเครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนอะไรกันพอสมควร แต่ว่าโอเครูปทรงอาจจะยังเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาเครื่องยนต์เหมือนเดิม คิดว่าเรื่องของ mapping มีความต่าง ไส้ในเครื่องยนต์น่าจะมีความต่างกันพอสมควร อาจจะไม่ได้เยอะมาก ระยะชัก ระยะลูกอาจจะพอๆกัน แต่เรื่องขององศาแคมมันจะมีการอาจจะมีเปลี่ยนไป อ่ะนี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้เครื่องยนต์สหกรณ์ใช้เฟรมสหกรณ์อ่ะดูง่ายๆอ่ะ ซี บี กับ ซี บี อาร์ เนี่ยมึงดูเบาะดิ เบาะแม่งเหมือนกันเดะสองตอน เรือนไมล์ตัวเดียวกันด้วย เห็นมีคนวิ่งเครื่องบล็อกนี้ได้ สองแสนเจ็ดหมื่น ใช้คำว่าผมเคย remap รถลูกค้าเลขไมล์แสนโลอ่ะ ขี่กันไปได้ยังไง มึงขี่ไปไหนกันมา จริงๆ Honda เนี่ยมันก็มีหลายรุ่นนะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียคือ คือรถสหกรณ์เนี่ยมันข้อดีคือออกแบบทีเดียวมันขายได้หลายรุ่น แล้วแต่คนชอบ คนชอบสปอร์ตอ่ะก็ไป ซี บี อาร์ คนชอบ naked ก็ไป ซี บี กลายเป็นว่าเรื่องของอะไหล่มันก็ใช้กันข้ามรุ่นได้ขั้นแบบสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วแล้วแล้วก็พวกอะไหล่มือสองก็แบบก็จะใช้ได้ ใช่แหละมันก็จะมีในตลาดเยอะอ่ะเออมันก็เป็นข้อดีอะนะ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีความวาไรตี้เรื่องของนิสัยเครื่อง ไม่มีความวาไรตี้เรื่องของเวลาเราขับสปอร์ตอะเราก็ต้องการความแรงเนาะถูกปะเออพอมันเป็น ซี บี อาร์ ที่แม่งบอกว่าเป็นสปอร์ตอะมันก็แบบไอ้เคี้ยมึงก็แรงเท่า touring อะมันก็จะไม่ได้ feeling ประมาณนั้น ยี่ห้อต่อมาก็จะเป็นของ Yamaha นะครับ เราเป็น เอฟ ซี เขาเราจะต้องพูดถึงเขากันนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็จะขอพูดถึงรุ่นใหญ่กันก่อนนะครับ ก็คือ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เก้า เครื่องบล็อกเดียวกัน Generation สอง นะครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า Generation สอง นะครับ ก็จะมี Quick Shifter แบบ Up นะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้า มีโหมด มี traction เครื่องยนต์เป็น แปดร้อยห้าสิบ ซีซี สามสูบ เป็น Cross Plane ซี พี สาม เทียบกับ เอ็กซ์ เอส อาร์ ก่อน พอ เอ็กซ์ เอส อาร์ ปั๊บเนี่ย มันก็จะเป็นดีไซน์เรื่องของที่มันเป็นสายเขาเรียก cafe racer ปะซึ่งแม่งเหมือนกันหมดเลยไอ้เฮีย shifter ก็มีมาให้นะ traction ก็มีเหมือนกันทุกอย่างอะแต่ว่าตำแหน่งท่านั่งอาจจะแบบว่าไม่เหมือนกันเนาะแต่เฟรมเนี่ยมึงเฟรมเดียวกันเลยมึงดูดิ เห็นปะ เออ เพราะนั้นนี่ก็จะเป็นรถสหกรณ์อีกรุ่นหนึ่งที่ยามาฮ่าทำออกมา ต่อไปลามไปถึง Tracer เก้าร้อย จี ที ก็อาจจะมีความต่างเล็กน้อยกับ Tracer เก้าร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดท้ายตัวเบาะอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปเพื่อให้มันนั่งง่ายอ่าอะไรอย่างนี้ รู้สึกตัวนี้จะเป็นจอสีแล้ว Tracer เก้าร้อย จี ที อะนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอสีแล้วเออแล้วก็รู้สึกน่าถ้าไม่ผิดน่าจะมี Cruise Control ก็คือมีการอัปเกรดจากรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดา plain ๆไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อในภาพใหญ่ของรถสหกรณ์ตอนนี้มันวงกว้างไปต่อ เรามาดูตัวนี้ครับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เก้า Gen สี่ ศูนย์เก้า จบไปแล้ว แต่จะมาโฟกัสต่อนิดนึง Gen สี่ รู้อยู่แล้วครับ หน้าจอมันอัปเกรดมา คือเรารู้แล้วว่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า Gen สี่ จริงๆ เครื่องยนต์มีการอัปเกรดจาก แปดร้อยห้าสิบ เป็น แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี แต่ว่าก็ยังเป็น สาม สูบ cross plane crankshaft เหมือนเดิม อัปเกรดเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ใส่มาเต็มๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ traction control อ่า ไอ เอ็ม ยู หก แกน Lift Control Shifter Up Down Cruise Control อื่นๆ อีกมากมายบวกทั้งจอสีอย่างที่เห็นในภาพ ผมอยากให้ทุกคนจำภาพจอสีเอาไว้นิดนึง อันเนี้ยที่เราพูดมาทั้ง สาม ยี่ห้อ สาม รุ่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ หก เอ็น ของ Kawa นะครับ ในคลาสซีรีส์หกร้อยห้าสิบ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ในคลาสของ Honda ห้าร้อย ซีรีส์ต่อมาจะเป็น เอ็ม ที ศูนย์เก้า ใน Generation สอง จะเห็นว่ามันเป็นรถสหกรณ์ที่อยู่ในพิกัด segment เดียวกันทั้งหมด ก็คือถ้าเป็น เก้าร้อย ก็จะอยู่ในรุ่น เก้าร้อย ห้าร้อย ก็อยู่ในรุ่น ห้าร้อย ก็คือจะใช้แพลตฟอร์มเครื่องยนต์อะไรใกล้เคียงกัน แต่ผมอยากให้มาดูในเคสนี้ก็คือว่าตอนนี้ระบบสหกรณ์นะครับ ระบบอะไหล่สหกรณ์ละกัน มันไม่ได้อยู่แค่ตัวถังรถ ไม่ได้อยู่แค่เครื่องยนต์ มันลามไปถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้ว เดี๋ยวพามาดูอันนี้ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบหก Display มึงดู เหมือนกันเป๊ะ เป็นไง เดี๋ยวนี้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แม่งเริ่มลาม ก็คือว่าตอนนี้ Yamaha เนี่ยมันแชร์แพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ข้ามรุ่นกันแล้ว คือการแชร์กันระหว่าง Naked Sport Touring เนี่ยโอเคเข้าใจได้ แต่ณสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นการแชร์กันข้าม ซี ซี ก็คือ เก้าร้อย แชร์มาให้ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ใช้ แชร์ไปให้ อาร์ เจ็ด ใช้ด้วย ซึ่งณสถานการณ์ตอนนี้ของ Yamaha เนี่ยอะไหล่สหกรณ์เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ บวกกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็แชร์กันใช้เกือบทั้งหมดเพราะถ้าเกิดเราสังเกตนะ เดี๋ยวไปดูสเปค Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เรารู้อยู่แล้วว่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า Gen สี่ เนี่ยมีมาเยอะ มีมาเยอะคืออะไร คันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ Traction Control ไอ เอ็ม ยู Shifter Up Down Lift Control เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบหก แม่งมีพอกันเลย อ่ะเราไม่นับเครื่องยนต์นะ เพราะเครื่องยนต์มันคนละซีรีส์กันอยู่แล้ว อันนี้เครื่องยนต์ หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ไอ้พวกนั้นช่างมัน ไปดูเรื่องของอ้าวระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่อยู่ไหนอะ New วาย ซี ซี ที ก็คือ Yamaha Shift Control Throttle ก็คือระบบคันเร่งไฟฟ้าแหละ ก็มึงก็ยกมาจาก เอ็ม ที ศูนย์เก้า แต่เอาอ่ะโอเค มึงตัดออกไปสูบหนึ่งให้เหลือ สอง สูบ อ่ะ Slipper Clutch อ่ะ New ไฟว์ ที เอฟ ที นะครับ ก็จะเอาจอของ ที เอฟ ที ศูนย์เก้า มาใส่เลย ระบบ traction traction ก็มีมาให้ สิ่งหนึ่งที่มันขาดของ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ก็คือไม่มี ไอ เอ็ม ยู มันลามมาถึง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ไม่พอดิครับ มันยกระบบอิเล็กทรอนิกส์มา แล้วไปต่อยันเอ่อ Yamaha อาร์ เจ็ด ด้วย ไหน อาร์ เจ็ด อยู่ไหน นี่ อาร์ เจ็ด ตัวใหม่ นี่ เป็นไง เฮ้ย สีสวยว่ะ มึงดูจอดิ จอเดียวกันเด้โธ่ระบบสหกรณ์กูไม่ธรรมดา เห็นไหมจอเดียวกันเด้ เฮ้ย แต่สีนี้สวยอะสีนี้สวย Yamaha อาร์ เจ็ด เพิ่ม ไอ เอ็ม ยู เข้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีกันหน้ายก การนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะ ข้อดีของรถที่ใช้อะไหล่สหกรณ์ก็นั่นแหละครับ มันมันหาอะไหล่กันง่าย แต่ว่าการที่ข้ามรุ่นระหว่างซีรีส์เจ็ดร้อยกับซีรีส์เก้าร้อยของของ Yamaha เนี่ยมันอาจจะแค่แชร์เทคโนโลยี แต่อะไหล่มันอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้ทั้งหมด มันน่าจะมีบางอย่างที่มีความแตกต่าง จออาจจะเป็นจอตัวเดียวกัน แต่อาจจะเอามาใส่ด้วยกันไม่ได้ เออ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ใช้คำว่าอันนี้ไม่รู้ แต่คาดว่าโดยส่วนใหญ่จะใส่ด้วยกันไม่ได้ นี่คือทั้งหมดของ Big Bike สหกรณ์มันคือการที่ออกแบบเครื่องยนต์ออกแบบแพลตฟอร์ม เฟรม ตัวถังระบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา หนึ่ง เซต และเอาไปซอยย่อยขายในหลาย ๆ segment ก็เลยเรียกกันว่า Big Bike สหกรณ์มันไม่ได้แย่ครับ เพียงแค่อะไหล่มันใช้ควบคู่กันได้เยอะ เพราะฉะนั้นลองเบิกอะไหล่รุ่นอื่นมาใส่ดู หมายถึงว่าอย่างเช่น ศูนย์เก้า ลองไปเบิกอะไหล่ Tracer มา บางทีราคาอะไหล่ Tracer ตัวนั้นอาจจะถูกอาจจะถูกกว่าอะไรเงี้ย โดยประมาณนะครับ